ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ อย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ ก็วันนี้ทางห้องสมุดคนตาบอดและผู้พิการทางสื่อสิ่งพิมพ์แห่งชาติมูลนิธิคนตาบอดไทย ก็ต้องขอขอบคุณทางโนเกียนะคะ ที่ได้เลือกกิจกรรมการอ่านหนังสือบันทึกเสียงให้คนตาบอดเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่จะได้ทำประโยชน์ให้เพื่อนเพื่อนที่อยู่ในสังคมเราอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ วันนี้จะมีวิทยากรสองท่านนะคะ ก็คือหนิงนะคะ วรุณดากรุณีค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ผลิตหนังสือเสียงในระบบ DAISY ของห้องสมุดคนตาบอดค่ะ ก็จะมาแนะนำในเรื่องของวิธีการใช้โปรแกรมบันทึกเสียง OBI และวิธีการอ่าน แล้วก็มีน้องวิทยากรอีกหนึ่งท่านค่ะ เดี๋ยวเชิญแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชลทิพย์ยิ้มย่องนะคะ หรือว่าเรียกว่าอีกก็ได้ค่ะ ดูแลเกี่ยวกับระบบบริการข้อมูลข่าวสารสำหรับคนตาบอดค่ะ
สำหรับการแนะนำการอ่านหนังสือบันทึกเสียงการผลิตหนังสือเสียงสำหรับคนตาบอดวันนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็น 3 ช่วงนะคะ ช่วงแรกจะแนะนำเรื่องของช่องทางการให้บริการ ว่าถ้าอ่านหนังสือบันทึกเสียงเสร็จแล้วเนี่ยผ่านการตรวจสอบคุณภาพแล้วคนตาบอดจะฟังได้ทั้งช่องทางไหนบ้าง แล้วก็รวมไปถึงเรื่องวิธีการเลือกหนังสือประเภทต่างๆ ที่จะมาอ่านให้คนตาบอดฟังนะคะ แล้วหลังจากนั้นจะไปในช่วงแนะนำวิธีการอ่านว่าหลักการอ่านบันทึกเสียงเนี่ยมีวิธีการอย่างไรบ้าง มีข้อควรระวังอะไรบ้าง และสุดท้ายก็คือวิธีการใช้โปรแกรม OBI ค่ะ ว่าการใช้โปรแกรม OBI ที่จะนำมาบันทึกเสียง มีขั้นตอนอย่างไรนะคะ ก็เดี๋ยวในช่วงแรกขอเชิญอีกค่ะ
ค่ะ ก็ก่อนที่เราจะไปถึงในเรื่องของการเลือกหนังสือแล้วก็ช่องทางที่คนตาบอดเขาใช้งานฟังหนังสือกันนะคะ ก็มาทำความรู้จักองค์กรเราสักนิดหนึ่งนะคะ ก่อนจะไปเข้าสู่เนื้อหานะคะ สำหรับองค์กรของเรานะคะ ชื่อว่ามูลนิธิคนตาบอดไทยนะคะ เป็นองค์กรที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อพัฒนาในด้านการศึกษาให้กับคนตาบอดนะคะ ซึ่งเป็นการศึกษาที่เน้นการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเรียนอยู่ในชั้นเรียนเสมอไปนะคะ อย่างในระดับอนุบาลประถมหรือมัธยมหรือในมหาวิทยาลัยนะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่าการศึกษาเนี่ยที่เรามีการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยมันจะช่วยพัฒนาคนทุกๆคนค่ะ ให้สามารถที่จะมีความรู้พัฒนาตัวเองได้ แล้วก็นำไปสู่การมีอาชีพเลี้ยงดูตนเองนะคะ โดยที่ไม่เป็นภาระในสังคม แล้วก็ที่สำคัญคือในอนาคตเนี่ยก็สามารถที่จะย้อนกลับมาตอบแทนสังคมได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วเราก็เชื่ออีกเหมือนกันว่า ไม่ว่าจะเป็นคนตาบอดหรือคนตาดีเนี่ย ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับ ความรู้ ทุกๆคนนะคะได้อย่างเท่าเทียมกันแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้นะคะโดยที่โอกาสในการเข้าถึงพวกความรู้ต่างๆเนี่ยยังค่อนข้างจำกัดมากนะคะยังไม่ได้ แบบ 100% เหมือนกับคนทั่วๆไปนะคะที่สมมติ ที่จะ สื่อ ที่ไหนเนี่ยก็สามารถที่จะไปหาซื้อมาได้หรือว่าไปดูได้ด้วยตนเองนะคะแต่ว่ามูลนิธิคนตาบอดไทยเราเองเนี่ยก็มีหน้าที่หลักในการที่จะช่วยเสริมช่วยพัฒนาตรงนี้นะคะแล้วก็ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมูลนิธิเราก็มีโครงการที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการระดมทุนนะคะในการที่จะผลิตหนังสือเดซี่ให้กับคนตาบอดนะคะหนังสือเดซี่ หลายท่านที่เวลาเข้าเพจของห้องสมุดมาเนี่ยอาจจะเห็นว่าที่เพจเนี่ยมันมี เดซี่มันคืออะไรนะคะเดี๋ยวจะขยายความต่อไปนะคะ ในกลับมาในเรื่องของมูลนิธินิดนึงค่ะเรามีองค์กรที่ดูแลเกี่ยวกับ คนตาบอดนะคะมีทั้งหมด3องค์กรด้วยกันนะคะแล้วมีโรงเรียนสอนคนตาบอด อยู่ที่จังหวัดแพร่นะคะโรงเรียนสอนคนตาบอดสันติจินตนาเปิดการเรียนการสอนให้กับเด็กตาบอดนะคะตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงประถม6นะคะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะก็จะส่งเด็กเหล่านี้ค่ะไปเรียนร่วมกับ คนตาดีๆทั่วไปนะคะกับเด็ก แล้วก็ พอที่ไปเรียนร่วมตรงนี้ก็คือมีวัตถุประสงค์ก็คือให้เด็กตาบอดของเราเนี่ยได้ปรับตัวค่ะที่จะอยู่ร่วมกับคนทั่วไปในสังคมได้นะคะเพราะว่าอนาคตเขาก็จะต้องไปเรียนแล้วเขาจะต้องไป ทำอาชีพก็คือมีงานทำร่วมกับคนทั่วไปในสังคมค่ะ ต่อไปนะคะองค์กรที่2ของเราเรามีสถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนาค่ะก็ทำหน้าที่ตามชื่อเลยนะคะทำการวิจัยเพื่อพัฒนา ทุกๆเรื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นคนตาบอดที่ตาบอดตั้งแต่กำเนิดหรือว่าคนที่มาตาบอดตอนโตนะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปรับตัวให้อยู่ใน สังคมในสิ่งแวดล้อมต่างๆการนำพวกเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมต่างๆมาช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันค่ะอย่างเช่นการฝึกในเรื่องของการเรียนรู้คอมพิวเตอร์การฝึกการใช้สมาร์ทโฟนสำหรับคนตาบอดนะคะแล้วก็พวกการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆที่จะช่วยให้การดำเนินชีวิตสะดวกยิ่งขึ้น ทุกๆอย่างค่ะคนตาบอดสามารถที่จะเรียนรู้ได้นะคะไม่ได้แตกต่างกับคนตาดีเลยเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเทคนิคหรือมีวิธีการในการที่จะเรียนรู้นิดนึงนะคะก็เลยเป็นหน้าที่ของสถาบันที่จะต้องคอยฝึกอบรมให้กับคนตาบอดค่ะ ต่อไปในส่วนที่3ค่ะ ห้องสมุดคนตาบอดและผู้พิการทางสื่อสิ่งพิมพ์แห่งชาติ ก็คือตรงนี้ค่ะ ตรงห้องสมุดของเรา ซึ่ง สื่อหลักๆเลยที่ห้องสมุดเราผลิตเนี่ยจะเป็นสื่อเสียง ซึ่งเราเรียกกันว่าหนังสือ DAISY นะคะ ที่กล่าวไปข้างต้นเลย DAISY คืออะไร DAISY ก็คือเป็น มาตรฐานของหนังสือชนิดหนึ่งค่ะ ที่เป็นแบบดิจิทัลนะคะ ก็คือ ใน หนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยที่คนตาดีๆอ่านเนี่ย มันจะประกอบไปด้วย หน้าปก มันจะประกอบด้วย นะคะที่จะมีพวก หน้าปก มีปกใน มีหัวข้อคำนำสารบัญ มีบทต่างๆของหนังสือ มีปกหลัง รวมไปถึงมีเลขหน้าด้วย แล้วก็ ในแต่ละหน้าเนี่ยเขาก็จะมีย่อหน้าต่างๆ มี section มีเว้นการเว้นวรรคแบ่งวรรคตอนต่างๆนะคะ เวลาคนตาบอดนำไปใช้งานใช้งานหนังสือเนี่ยเขาก็สามารถที่จะใช้งานหนังสือในแบบที่คนตาดีใช้นี่แหละ ด้วยโปรแกรมที่เราใช้ในการผลิตนะคะ ที่จะเรียนรู้ในวันนี้ก็คือโปรแกรม OBI นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยโครงสร้างหนังสือเหมือนกับหนังสือตาดีค่ะ ที่ทุกท่านเปิดอ่าน มันจะมีหัวข้อต่างๆ มีการสร้างหัวข้อพวกชื่อเรื่อง มีปกหน้า มีปกใน มีคำนำ มีสารบัญต่างๆ เวลาคนตาบอดใช้งาน เขาสามารถที่จะไปยังหน้าต่างๆของหนังสือได้นะคะ เหมือนวันนี้ อย่างคนตาดีอ่านไปถึงหน้าที่ 23 ก็คั่นหน้าหนังสือเอาไว้ เวลาคนตาบอดใช้งานเนี่ย เขาก็สามารถที่จะไปยังหน้าที่ 23 ได้เช่นกัน แล้วสมมติวันนี้อ่านถึงหน้านี้แล้ว อยากจะหยุดและก็สามารถที่จะ bookmark ก็คือคั่นหน้าหนังสือเอาไว้ได้เช่นกันนะคะ เหล่านี้แหละค่ะเราเรียกกันว่าเป็นหนังสือเดซี่ซึ่ง เป็นหนังสือชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นมาตรฐานทั่วโลกเลย คนตาบอดจะใช้งานกัน ไม่ได้แตกต่างกันกับคนตาดีๆใช้งานนะคะ เพียงแต่ว่า โปรแกรมที่ใช้ในการบันทึกเนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมเฉพาะที่ทางห้องสมุดคนตาบอดเนี่ยเราจะใช้กันนะคะ เป็นมาตรฐานก็คือตอนนี้เราใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า OBI หรือ OBI นะคะ เป็นโปรแกรมที่ติดตั้งลงคอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์ที่จะใช้เนี่ยก็เป็นเครื่องที่มี Windows นะคะ อย่างถ้าเกิดเป็นพวกMacBook อะไรพวกนี้ก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้นะคะ เพียงแต่ว่าถ้า ใช้งานได้ก็จะต้องมีการติดตั้ง Windows เข้าไปนะคะ ถึงจะใช้งานได้ค่ะ ก็ตรงนี้จะเรียกว่าหนังสือ DAISY นะคะ แล้ว เวลาที่ทุกท่านอ่านเนี่ยในตัวโปรแกรมเนี้ยบันทึกในแต่ละหัวข้อไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาคนตาบอดเขาเอาไปใช้งานเนี่ยเขาก็สามารถที่จะไปยังหน้าต่างๆที่เขาต้องการได้ด้วยเช่นกัน ไปยังประโยคต่างๆได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะในส่วนของห้องสมุดเราเองเนี่ย นอกจากที่เราบอกว่าเรามีการผลิตหนังสือ Daisy เป็นหลักแล้วนะคะ จริงๆเราก็มีหนังสือที่เป็นหนังสือเบรลด้วย แต่ว่าไม่ใช่เป็นตัวเล่มนะคะ เราจะมีเป็นเบรลอิเล็กทรอนิกส์เบรลก็คือเรียกว่า e-braille นะคะ ก็เป็นการ พิมพ์เข้าไปแล้วก็จัดทำให้อยู่ในรูปแบบของไฟล์ที่เป็นไฟล์เบรลแล้วก็เอาเข้าไปในแอปพลิเคชันนะคะ โดยที่คนตาบอดเขาจะใช้งานเนี่ยเขาก็จะต้องมีอุปกรณ์ก็คือเหมือนเป็น Braille display ในการที่จะอ่าน อักษรเบรลนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยเราจะ คนตาบอดจริงๆก็ถือว่าในปัจจุบันนะคะ แต่ว่าความนิยมเนี่ยมันค่อนข้างถูกลดลงไปนะคะสำหรับหนังสือที่เป็นเบรลเป็นเล่มๆ เพราะว่าเนื่องจากข้อจำกัด ในการผลิต แล้วก็เบรลเนี่ยก็มีขนาดเล่มที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็คนตาบอดไม่ใช่คนตาบอดทุกคนที่จะอ่านพวกหนังสือเบรลอักษรเบรลได้นะคะ คนตาบอดที่เขามาตาบอดตอนโตเนี่ยบางทีเขาไม่ได้เรียนอยู่ในโรงเรียนสอนคนตาบอด เขาก็จะไม่สามารถที่จะอ่านพวกอักษรเบรลพวกนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหนังสือเสียงจึงมีความจำเป็นมากๆ แล้วก็เข้าถึงคนได้ในทุกๆกลุ่มทุกๆวัยด้วยนะคะ ที่เป็นคนตาบอดในการที่เขาจะไปใช้งาน สำหรับโปรแกรมที่ใช้ในการผลิตเองจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าเรามีโปรแกรม OBI แล้วนะคะ จริงๆเราก็มีตัวแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่ง ซึ่งถือกำเนิดมาเป็นทางเลือกให้กับอาสาสมัครนะคะ ในการที่จะเลือกอ่านสำหรับคนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์นะคะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลด แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Read for the Blind อ่านได้ในสมาร์ทโฟนนะคะ เพียงแต่ 2 ตัวนี้ก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน อย่างแอปพลิเคชันเองเนี่ยมันมีความสะดวก ทุกคนมีมือถือสามารถดาวน์โหลดได้ แต่ข้อจำกัดก็คือ เนื่องจากข้อจำกัดของตัวสมาร์ทโฟนเอง เรื่องของคุณภาพไมค์เอง แล้วก็เนื่องจากเวลาที่ อาสาสมัครบันทึกเสียงเนี่ยจะต้องอ่านในบรรยากาศที่เงียบ จะต้องอ่านแก้ไขเสียงที่ถูกต้อง ถ้าเกิดตรงไหนที่อ่านผิดก็จะต้องมีการ ลบนะคะ มี edit ไฟล์บ้าง มีแก้ไขแล้วก็บันทึกในสิ่งที่ถูกลงไปเนี่ย ข้อจำกัดเหล่านี้เวลาที่มันมาอยู่ในสมาร์ทโฟนเนี่ย มันจะทำได้ไม่ละเอียดเท่ากับการที่บันทึกลงในคอมพิวเตอร์นะคะ ในคอมพิวเตอร์เองมันจะมีคลื่นเสียงต่างๆขึ้น แล้วก็ทำให้คนตาดีเนี่ยสามารถที่จะ มองเห็นพวกคลื่นเสียงเหล่านี้ได้อย่าง ชัดเจนแล้วก็แก้ไขได้อย่างสะดวกนะคะ ไม่เหมือนกับในสมาร์ทโฟนที่หน้าจอมันเล็กแคบ บางท่านอาจจะไม่ถนัดนะคะที่จะใช้มือถือ ตรงนี้ก็ บอกเอาไว้จริงๆจะอ่านด้วย OBI หรือว่า Read for the Blind เนี่ยจริงๆก็ได้หมด แต่ว่าเราจะเน้นในเรื่องของคุณภาพการอ่านที่ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีอธิบายในเรื่องของวิธีการอ่านที่ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนจะอ่านยังไงแล้วก็มีข้อควรระวังยังไงนะคะ ตรงนี้จะเป็นหัวใจสำคัญของการอ่านค่ะ เพราะว่า เสียงของทุกคนนะคะที่อ่านมาเนี่ยเราจะจัดทำ หนังสือ1เรื่อง ก็คือ1ครั้งเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นการอ่านจึงเน้นว่าต้องอ่านให้ในบรรยากาศที่เงียบแล้วก็อ่านให้ได้คุณภาพ เพราะว่าเสียงจะถูกเก็บไปนานเลยนะคะ ตราบเท่าที่ระบบการจัดเก็บของเรายังมีอยู่นี่แหละนะคะ อย่างในสมัยก่อนเนี่ยเรามีการ บันทึกลงเทปคาสเซ็ต แล้วก็ มีการบันทึกลงคอมพิวเตอร์แล้วก็ write เป็นแผ่นซีดี แต่ว่าทุกวันนี้เราไม่มีแล้วนะคะ การบันทึกลงเทปคาสเซ็ตเนี่ยก็ด้วยสภาพของเทปเนาะไอ้พวกคุณภาพเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยดี มันจะไม่เหมือนกับในปัจจุบัน เพราะฉะนั้น ในการ record ในปัจจุบันเนี่ยเราก็เลยจะทำให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีมากกว่า เราจะมีหนังสือบางเรื่องนะคะที่ในสมัยก่อนน่ะเรามีการถ่ายจากเทปมา ตรงนี้มันก็จะไม่ค่อยได้คุณภาพเท่าไหร่นะคะ ก็ตรงนี้ จะแจ้งเอาไว้นะคะว่าทำไมเราถึงจะต้องเน้น แล้วก็ที่สำคัญเลย หนังสือที่ทุกๆท่านอ่านเนี่ย เราจะให้มีการจองอ่านมานะคะ ก็คือมีการเช็ครายชื่อหนังสือ ป้องกันการอ่านซ้ำ ส่งรายชื่อหนังสือมาเพื่อที่ทางห้องสมุดเราเอง เราจะนำชื่อ เรื่องที่ทุกๆท่านจองเอาไว้เนี่ยไปจดแจ้งกับกรมทรัพย์สินนะคะ จดแจ้งเพื่ออะไร จดแจ้งเพื่อ เรา จะแจ้งกับกรมทรัพย์สินว่า นี้ ทางห้องสมุดเราจะมีการผลิตหนังสือเรื่องนี้ และจะมีการให้บริการหนังสือเรื่องนี้นะคะ ด้วย มูลนิธิคนตาบอดไทยเราเองเนี่ยเราเป็น1ใน14องค์กรค่ะที่ได้รับการยกเว้นในการที่จะผลิตหนังสือที่ คนตาบอดไม่สามารถเข้าถึงได้เนี่ยจะทำให้อยู่รูปแบบที่คนตาบอดเข้าถึงได้นะคะ ตรงนี้อาสาสมัครที่กังวลในเรื่องของพวกลิขสิทธิ์หนังสือนะคะว่าอ่านได้ไหมตรงนี้ก็หมดกังวลได้เลยนะคะเพราะว่ามูลนิธิของเราเนี่ยได้รับการยกเว้นแล้ว การที่เราผลิตแค่ครั้งเดียวเราจะไม่มีการผลิตซ้ำด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ นะคะ แล้วก็ อาสาสมัครเองที่อ่านก็ไม่สามารถที่จะนำหนังสือที่อ่านเนี่ยไปเผยแพร่ที่อื่นได้ ส่วนห้องสมุดคนตาบอดเราเอง เราผลิตแล้วเราก็นำไปเผยแพร่ในช่องทางบริการของเรา โดยที่เราก็จะมีการควบคุมนะคะ ด้วยระบบสมาชิก เราก็จะป้องกันไม่ให้คนตาบอดเนี่ยเอาไปเผยแพร่ได้เช่นกันนะคะ อันนี้ ในส่วนของบริการเนี่ยเดี๋ยวจะขยายความต่อไปนะคะ ทีนี้กลับมาที่เรื่องของหนังสือก่อน พูดถึงเรื่องของหนังสือเนี่ย หลายท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้ว การเลือกหนังสือ เราควรจะเลือกหนังสืออะไรนะคะ ที่จะมาอ่านให้กับคนตาบอด ตรงนี้ ถามตัวเองก่อนเลยนะคะ ว่าทุกท่านชื่นชอบหนังสือประเภทไหน ทุกท่านชอบอ่านอะไรนะคะ สิ่งที่ทุกท่านชอบเนี่ย คนตาบอดก็ชอบเหมือนกัน ไม่ได้แตกต่างกันเลย บางท่านอาจจะชอบเรื่องของการเงินการลงทุน บางท่านอาจจะชอบเรื่องของ ยาจิตวิทยา การพัฒนาตนเอง การบริหารต่างๆ หรือบางท่านอาจจะชอบนิยาย เราอยากจะพักผ่อนเนาะ เราเคร่งเครียดกับการทำงาน การเรียนมาแล้ว เราก็อยากจะหาอะไรบันเทิงให้กับตัวเองบ้าง อยากฟัง อยากอ่านเรื่องเกี่ยวกับเบาๆสมอง หรือบางทีอาจจะชอบเรื่องของการท่องเที่ยว ได้ท่องเที่ยวไปกับตัวอักษรนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่มันน่าสนใจ การท่องเที่ยวรอบโลก หรือ เรื่องของการเมืองการปกครองนะคะ ที่แบบเข้มข้นมากเลย มันเป็นยังไงนะคะ ทุกท่านชอบ คนตาบอดก็ชอบเช่นกัน กับเรื่องของสุขภาพ เรื่องของสุขภาพคนตาบอดก็ชอบนะคะ เรื่องของอาชีพ เรื่องของภาษา จริงๆแล้วสรุปเลยก็คือว่าทุกๆแนวค่ะ ได้หมดเลย คนตาดีชอบอะไร คนตาบอดก็ชอบแบบนั้นเหมือนกัน เพียงแต่ว่าความชื่นชอบในแต่ละกลุ่ม ในแต่ละประเภทของหนังสือเนี่ย มันก็แล้วแต่ช่วงเวลา บางครั้งเนี่ยเราอยากจะพักผ่อน เราก็ไปฟังนิยายบ้าง หรือบางครั้งเราอยากจะหาความรู้ให้กับตัวเองบ้างนะคะ ก็ไปหาอะไรที่มันเป็นวิชาการบ้าง เรื่องของประวัติศาสตร์ เรื่องการ พวก อะไรดีนะ เรื่องของพวก ภูมิศาสตร์ หรือเรื่องของเศรษฐกิจ แรงงาน เรื่องที่ดิน การจะเล่นหุ้นอะไรอย่างเงี้ยได้หมดทุกแนวเลยนะคะ เล่มแรกของอาสา ที่บอกว่าให้ถามตัวเองว่าชื่นชอบอะไรเนี่ย คือ อาสาเวลาที่อ่านเล่มแรกเนี่ยจะแนะนำว่าให้เลือกเล่มที่อาสาชอบ แล้วก็มีจำนวนหน้าอยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 200 หน้า ไม่เกินจากนี้นะคะ แล้วก็ไม่เน้นหนังสือที่มีภาพ นะคะ อันนี้ก็จะไปตอบโจทย์ว่า เวลาอาสาสมัครถามมาเนี่ยว่าอ่านหนังสือประเภทไหน เราก็จะบอกว่าอ่านได้ทุกแนวค่ะ ยกเว้นนิทาน เพราะอะไร ทำไมจะต้องยกเว้นนิทานด้วย นะคะ หลายๆท่านแวบแรกเลยมา นิทาน ว่าเอ๊ะคนตาบอดจะต้องเป็นเด็กๆจริงๆแล้วคนตาบอดเรามีทุกวัยนะคะไม่ได้เน้นแค่ว่าจะเป็นเด็กเสมอไปอย่างคนตาบอดที่เป็นวัย ระดับมัธยมระดับอุดมศึกษาบ้างไปจนถึงวัยทำงานไปจนถึงวัยที่เป็นผู้สูงอายุที่เป็นคนตาบอดเขาก็ฟังหนังสือเช่นกันนะคะหนังสือที่ ได้รับความนิยมอย่าง ถ้าเป็นเด็กหน่อยก็จะเป็นพวกวรรณกรรมเยาวชนอันนี้คนตาบอด ชอบทุกวัยนะคะ ผู้สูงอายุที่เป็นคนตาบอดก็ชอบวรรณกรรมเยาวชนเหมือนกัน นิทานทำไมถึงไม่แนะนำเพราะอะไร นิทานภาพเยอะค่ะภาพเยอะด้วยแล้วก็การอ่านประเภทนี้จะต้องใช้เทคนิคที่มัน advance กว่าการอ่านค่ะ มันไม่ใช่การอ่านแบบปกติ การอ่านนิทานจะต้องเน้นให้มันแบบน่าสนใจเน้นพากย์เสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันสามารถดึงความสนใจเด็กได้เพราะฉะนั้นเราจะไม่แนะนำให้อาสาสมัครอ่านนะคะในเล่มแรกๆของอาสาเนี่ย ให้เลือกหนังสือที่ภาพน้อยๆมันจะได้ไม่ต้องกังวลกับการที่จะต้องบรรยายภาพนะคะเน้นที่เป็นเนื้อหาก่อนจะได้อ่านจบได้ง่ายแล้วก็พอจบเล่มแรกแล้วเนี่ยค่อยไปเลือกเล่มอื่นๆ ที่คนตาบอดชื่นชอบหรือว่าที่ request กันมานะคะในหน้าเพจของเรา ค่ะตรงนี้แล้ว สำหรับในการผลิตของเราเองจริงๆเนี่ยส่วนหนึ่งเลยนะคะเราผลิตหนังสือตามความต้องการของคนตาบอดด้วยนะคะเวลาคนตาบอดเขาไปเรียนเวลาคนตาบอดซื้อหนังสือมาฝาก ตรงนี้นะคะก็มีส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งคนตาบอด request มาก็คือเป็นความต้องการ นี่แหละแต่ว่าเขาไม่ได้เอาหนังสือมาฝากก็จะมี ลงเอาไว้หน้า ว่าเป็นหนังสือที่คนตาบอดต้องการแต่ว่าทางห้องสมุดเราเองเรายังไม่มีนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราผลิตกับอีกส่วนหนึ่งค่ะไม่มีแหละไม่มีรายชื่อแล้วก็ไม่ได้ตรงกับที่คนตาบอดเขาฝากมาด้วยนะคะ แต่เป็นหนังสือที่อาสาสมัครทุกๆท่านเลือกมาค่ะ ตรงนี้ถามว่าแล้วเวลาอาสาสมัครเลือกมาเนี่ยแล้วคนตาบอดเขาจะชอบเหรอเขาจะฟังเหรอ ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วคนเราทุกคนนะคะไม่ทราบหรอกค่ะว่าหนังสือในโลกใบนี้มันมีเยอะแค่ไหน ทุกๆคนทุกๆท่านมีส่วนช่วยที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่จะเลือกหนังสือดีๆมาแนะนำกันค่ะว่าเอ้ย มันมีเรื่องนี้นะเรื่องนั้นนะนะคะก็มาจากที่ทุกท่านช่วยกันเลือกมา แล้วคนตาบอดก็จะเข้าไปเลือกฟังก็คือเลือกอ่านนะคะ เองนะคะในบริการของเราที่เรามีให้กับคนตาบอด ทีนี้พอพูดมาถึงตรงนี้แล้วสิ่งที่ทุกท่านอ่านเนี่ย อ่านแล้วไปไหน คนตาบอดเขามีช่องทางอะไรในการที่เขาจะเข้าไปฟังหนังสือที่ทุกท่านอ่านนะคะ เรามีบริการ ที่ของห้องสมุดเราเองเนี่ยอยู่ทั้งหมด 5 บริการด้วยกัน แต่ว่าจะมีอยู่ 3 บริการนะคะที่เกี่ยวข้องกับหนังสือเสียงเลยนะคะ เรามี 1 ก็คือมีสายด่วน 1414 สายด่วน 1414 เนี่ยจะเป็นการฟังหนังสือผ่านทางโทรศัพท์ กดหมายเลข 1414 ที่โทรศัพท์นี่แหละค่ะ แล้วก็โทรเข้าไปฟัง เวลาที่คนตาบอดเขาเข้าไปเนี่ย มันในตัวระบบบริการเนี่ยจะเป็นระบบอัตโนมัตินะคะ ซึ่ง มันจะถูกแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ต่างๆ ในห้องสมุด เหมือนกับห้องสมุดตาดีค่ะ ที่ทุกท่านเดินเข้าห้องสมุดเลย มันจะถูกแบ่งเป็นชั้นวางหนังสือ แบ่งตามหมวดหมู่ต่างๆของหนังสือ มีหมวดอะไรอะ จิตวิทยาปรัชญา หมวดศาสนา หมวดเศรษฐกิจการเงินการลงทุน หมวดประวัติศาสตร์ หมวดวรรณกรรมนะคะ เหมือนกัน แล้วก็แบ่งออกเป็นชั้นวางหนังสือต่างๆ และหนังสือก็จะเรียงกันนะคะ ตามตัวอักษร หรือว่าตามอะไรก็ตามเนี่ย แล้วแต่เขาจะจัดเรียง คนตาบอดก็เช่นกัน โทรศัพท์เข้าไปฟัง เราก็จัดเรียงในโทรศัพท์สายด่วนนะคะ เป็นหมวดหมู่ เหมือนกับห้องสมุดเลย มีการแบ่งหมวดหมู่ มีการทำเป็นชั้นวางหนังสือ แล้วก็จัดเรียงเหมือนกัน เขาก็จะมีอิสระที่จะเข้าไปเลือกฟังได้นะคะ ว่าอยากจะฟังหนังสือเรื่องไหน ส่วนบริการที่2ค่ะ เรามี Tap to Read TAB เลข2 แล้วก็ READ Tap to Read นะคะ เป็นการฟังหนังสือผ่านทางออนไลน์ ก็คือผ่านแอปพลิเคชัน Tap to Read Mobile คนตาบอดก็ดาวน์โหลดในสมาร์ทโฟนนะคะ แล้วก็เข้าล็อกอินเข้าไปฟังหนังสือ ซึ่งเนื้อหาต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลยกับในสายด่วน 1414 นะคะ จะต่างกันก็คือในเรื่องของคุณภาพ ในแอปพลิเคชัน Tap to Read เนี่ย อาสาอ่านมาแบบไหนก็จะให้บริการแบบนั้นเลยนะคะ ตรงนี้แหละที่ว่าทำไมเราถึงเน้นว่า อาสาจะต้องอ่านให้ถูกต้องชัดเจน แล้วก็อยู่ในบรรยากาศที่เงียบเพราะอะไร เพราะว่าอ่านมาแบบไหน คนตาบอดก็ได้ฟังแบบนั้น แล้วที่สำคัญ ไอ้ตัวสายด่วน 1414 ของเราเนี่ย เนื่องจาก การฟังหนังสือผ่านทางโทรศัพท์ค่ะ หลายท่านอาจจะเคยทันนะในยุคที่ เราโทรศัพท์เข้ามาเนี่ย แล้วเราก็จะเจอพวก สมัยก่อนมันจะมีอะไรนะ พวกสายด่วนหรืออะไรต่างๆเนี่ย คุณภาพเสียงมันก็จะแบบ drop ลงมานะคะ เหมือนกันเวลาหนังสือเสียง ถูกเข้าไปอยู่ในโทรศัพท์เนี่ย สมมุติเราอ่านมาคุณภาพดีประมาณ 80% แต่เวลาเข้าไปอยู่ในโทรศัพท์เนี่ย มันจะถูก drop ลงมาเลยนะ ครึ่งนึงเลย จาก 80 ก็จะเหลือ 40 เลย เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราอ่านในบรรยากาศที่มันไม่เงียบ มันมีเสียงซ่าบ้าง เสียงเบาไปบ้าง ไม่ชัดบ้างเนี่ย คุณภาพเหล่านี้ถูกลดมาครึ่งหนึ่ง แล้วเวลาคนตาบอดไปฟังในโทรศัพท์เนี่ย มันก็จะยิ่ง drop ลงไปอีกนะคะ ตรงนี้แหละค่ะที่เราเน้นว่าทำไมถึงจะต้องอ่านให้ถูกต้องชัดเจนนะคะ สำหรับบริการ ของเราตรงนี้นะคะ เราบริการอยู่ภายใต้ระบบสมาชิก ซึ่งคนตาบอดจะต้องมีบัตรคนพิการนะคะ จะต้องเป็นสมาชิก ของห้องสมุดมาลงทะเบียน สมัครใช้งานได้ฟรีนะคะ แล้วก็มี username มี password แล้วก็ล็อกอินเข้าไปฟังหนังสือของเราได้นะคะ ต่อไปบริการที่ 3 ค่ะ วิทยุ TAB Radio ซึ่งจริงๆตรงเนี้ย มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของหนังสือเสียงแหละ แต่ว่ามันก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คนตาบอดเขาใช้งานกันนะคะ รวมไปถึงคนทั่วๆไปด้วย มันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ว่าจะต้องเป็นคนตาบอดและคนทั่วไปก็สามารถที่จะเข้ามาฟังได้เช่นกันนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของการ ทำรายการที่เน้นพวกข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะ ต่อไปบริการที่ 4 ค่ะ AD หรือว่า Audio Description เป็นบริการเสียงบรรยายภาพ มันก็ไม่เกี่ยวกับหนังสือเสียงเช่นกันนะคะ แต่ว่าเป็นหนึ่งใน หัวใจสำคัญเหมือนกันในการดำเนินชีวิตทั่วๆไปนะคะ อย่างเวลาที่เราดูโทรทัศน์ YouTube พวกสื่อโซเชียลต่างๆ สมัยนี้นะคะ มันก็จะมีค่ะ จริงๆไม่ได้ยึดติดอยู่แค่ในทีวีแล้วแหละ ในพวก YouTube Channel หรือว่าในโซเชียลมีเดีย ใน Facebook Live ใน TikTok หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะมีพวก รายการต่างๆ ที่เขาเน้นพวกภาพอะค่ะ หรือพวกสารคดีอะไรก็ตาม ที่เน้นให้มองด้วยภาพ ตรงนี้คนตาบอดจะเข้าไม่ถึง เขาจะไม่รู้เลยนะคะว่ามันมีอะไรบ้างในหน้าจอที่เขามองที่เขาฟังอยู่เนี่ย ที่เขามองอยู่เนี่ย เขาก็จะได้ยินแต่เสียงดนตรี เสียงธรรมชาติ เสียงคนคุยกัน ซึ่งการสื่อสารก็จะได้ไม่ครบถ้วนนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ เป็นหน้าที่ของทาง มูลนิธิคนตาบอดไทยเราเช่นกันที่จะ คอยจัดทำ audio description เสียงบรรยายภาพนะคะ ให้กับคนตาบอดได้เข้าถึงพวกสื่อต่างๆเหล่านี้ได้นะคะ ต่อไปบริการสุดท้ายค่ะ บริการที่ 5 ก็คือแอปพลิเคชัน Read for the Blind แอปพลิเคชัน Read for the Blind เป็นแอปที่ เกิดขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือกให้กับอาสาสมัครนะคะ ในการที่จะบันทึกเสียง แอปตัวนี้เป็น แอปที่เป็นเหมือนอุปกรณ์ในการบันทึกเสียงเท่านั้นนะคะ ตรงนี้จะมีหลายท่านสงสัย บางท่านโหลดแอปเข้ามาแล้ว แล้วก็เข้ามาหาเนื้อหาที่จะอ่านในนี้ ทักเข้ามาในข้อความว่า เอ๊ะ โหลดแอปมาแล้ว แล้วจะเอาเนื้อหาจากไหน ทำไมไม่เห็นมีให้อาสาได้เลือกอ่านเลยนะคะ ก็จะบอกว่าแอปตัวนี้เป็นเพียงอุปกรณ์ในการบันทึกเท่านั้น เนื้อหาอาสาสมัครจะต้องหาเองนะคะ แล้ว เวลาที่อาสาสมัครอ่านแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพวกบทความหรือว่าหนังสือในแอปนะคะ อัปโหลดเข้าไป คนตาบอดเขาก็สามารถที่จะล็อกอินเข้ามาฟังได้ทันทีเลยค่ะ อย่างเวลาที่อาสาสมัครเข้าไปสร้างหนังสือ อ่านจบ1บท อัปโหลดเข้าไป คนตาบอดก็ล็อกอินเข้ามาแล้วก็ฟัง1บทนั้นได้ทันทีเลยนะคะ ตรงนี้ส่วนหนึ่ง กับอีกส่วนหนึ่งค่ะ เวลาที่ อาสาสมัครอ่านครบแล้วสมบูรณ์เลยนะคะ สมบูรณ์ตั้งแต่หน้าปกยันปกหลังเลย เนื้อหาครบถ้วนนะคะ เราก็จะมีการนำดึงหนังสือเหล่านี้ค่ะ ที่อ่านผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยออกมา ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะนำไปให้บริการในช่องทางหลักของเรานะคะ ก็คือในสายด่วน 144 กับในแอปพลิเคชัน Tap to Read นะคะ ที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะ ตรงนี้ก็ ทั้ง OBI และ Read for the Blind นะคะ เรา จะนำหนังสือที่ทางผลิตใน OBI แล้วก็ผลิตผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยออกมาให้บริการ เพราะฉะนั้น 2 ตัวนี้ค่ะ จะต้องเช็ครายชื่อหนังสือและไม่มีการอ่านซ้ำนะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆเลย ทำไมถึงไม่ให้อ่านซ้ำล่ะ มันจะได้ไม่เสียเวลาอาสาสมัครด้วยค่ะ เพราะว่าหนังสือในโลกใบนี้เยอะมากจริง อาสาสมัครสามารถที่จะไปเลือกเล่มอื่นๆที่เรายังไม่มีเนี่ย เอามาช่วยเติมเต็มห้องสมุดเราให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้คนตาบอดเนี่ยเขามีสิทธิ์ได้เลือกอ่านหนังสือได้ กว้างขวางมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะ ให้ทุกท่านลองไปฟังดูนะคะว่า ลองไปดูว่าวิธีการอ่านค่ะว่าเราควรจะอ่านอย่างไรให้ถูกต้อง แล้วก็มีข้อควรระวังอย่างไรบ้างนะคะ ขอเชิญพี่หนิงค่ะ